วัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกมอันนี้เอเวนเจอร์เช่นเคยเนาะ วันนี้ผมจะมาสรุปเกี่ยวกับอัปเดตใหม่เนาะ ซึ่งผมเพิ่งหายป่วยเนาะที่แท้มันมานานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาอัด ตอนวันที่1มีนาเนี่ยแหละโอเค ไปดูกันเลยว่าอัปเดตมีอะไรบ้างนะ ผมขอปิดเสียงก่อน ขอใส่หูฟังแป๊บนึง โอเค มากัน ดูเลยครับว่าเป็นยังไง ว่าเมืองดูเหมือนเป็นเมืองเนาะ เมืองอะไรไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เนาะ ตอนวันที่ 23 กุมภา อัปเดตกำลังมา พวกเรากำลังทำงานอย่างหนักเนาะ ก็ trailer จะมี trailer ในภายหลัง sneak peek ก็ จะ little ก็คือ ที่เขาโชว์เนี่ยครับ มันคือประมาณนิดเดียวเอง แต่รู้แล้วเนาะมันคืออะไรเนาะ Blue Lock Blue Lock เท่าที่ผมเดานะ คือ Blue Lock ส่วนตัวละครผมไม่รู้นะกัน ผมไม่ค่อยดู Blue Lock อะ นี่ดูภาพกันเนาะ ตัวในอัปเดตใหม่ ไม่รู้ว่าจะเป็น secret หรือเปล่า หรือเป็นแค่ mythic เหมือนตัวอะไรไม่รู้อะตัวข้างหลัง บอสหรือเปล่าไม่แน่ใจ ง่ายๆมันจะเริ่ม Blue Lock โอเค ประมาณนี้ ส่วนแล้วตอนเนี้ยเกม Roblox อะเดี๋ยวผมเปิดก่อน ส่วนใน map ของ AA เนี่ย คนเล่นหายไปเยอะมากเลยนะ เหลือ 40,000 กว่า ผมพาไปดู ขอปิดเสียงก่อน เปิดได้แค่เกม โอเค ตอนเนี้ยคือยังไม่มีอะไรอัปเดตใหม่ล่าสุดเนาะ มีแค่อันเดิม คืออีเวนต์เก่า แล้วก็ อีเวนต์ของคริสต์มาส แล้วก็ raid เหมือนเดิม ตอนเนี้ยคือยังไม่มีอะไร คือเราแค่รออัปเดตอย่างเดียวครับ ประมาณนี้ตัวละครใหม่มา น่าจะมา 2-3 ตัวมั้ง ผมเดานะ 2-3 ตัว เป็น part ก็ฟาร์มให้เรียบร้อยครับ ส่วน item ก็ไม่มีอะไรละ ฟาร์มด่านให้หมดก่อนในด่านพวกเนี้ย เนี่ยฟาร์มด่านพวกนี้ให้หมด แล้วก็เก็บดาวไว้รอเลย แค่นั้น ตอนเนี้ยคือเราควรเก็บดาวรอเลยครับว่าตัวละครมาใหม่เนี่ย เราได้มาปุ๊บเราเก็บฟาร์มคิวแล้วก็จบเกมได้เลย คือเราอีโวปุ๊บมาเล่นแล้วก็ เอาตัวละครให้ครบก่อนเหมือนผมเนี่ย ผมได้ตัวละครครบแล้วเนี่ย อีเวนต์นี้เนี่ย เห็นปะผมได้ครบแล้ว ผมก็เลยแบบไม่ได้เล่นอะไรเลยเนาะ เพราะว่ามีสอบด้วยก่อนอาทิตย์หนึ่ง ส่วนอัปเดตก็จะมีประมาณนี้เนาะ ผมคิดว่าเนาะ ถ้าพูดไม่ชัดหรืออะไร เพราะว่าผมป่วยอยู่ ตอนเนี้ยใกล้หายแล้ว ตอนเนี้ยตัวละครที่แนะนำก็จะมีพวกแบบ ฮอนนี่แล้วก็ตัวในอีเวนต์นี้เนาะ ตัวเนี้ยแนะนำเพราะว่า มันตัดเลือดแล้วก็ตัวเนี้ยแนะนำเพราะว่ามันตัว buff support นั่นแหละ ประมาณนี้ครับผู้ชม ไม่มีอะไรมากเลยครับก็คือฟาร์มดาวเก็บดาวอีโวดาวให้หมดก่อนลง challenge ไปเรื่อยๆครับ ถ้าใครยังตัวไม่ครบก็ให้หาก่อนครับว่าเราขาดตัวอะไรหรือขาดตำแหน่งของ support หรือ damage เนี่ยเราไปหาเลยว่า เราควรเตรียมตัวว่าเราควรเตรียมตัวอย่างไรเนาะ พวกแบบ ตัวตีแอร์ก็พวกฮอนนี่ก็ได้โกคูแครอทนั่นแหละแครอท3ประมาณนี้ครับผู้ชม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเจอคลิปใหม่เนาะเพราะว่าเราบอกแค่อัปเดตเราพามาดูอัปเดตแค่นั้นเนาะ ส่วน Disc AA เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะ ผมบอกไปแล้วเนาะเจอคลิปใหม่นะครับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึง 2-3-4 นาทีอ่ะผมไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนี้ครับผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เจอคลิปใหม่ครับขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับ วันหยุดแล้วก็ปิดเทอมแล้วก็ถ้า อัปเดตใหม่มาผมอาจจะ stream เกมไม่ก็ทำคลิปลงเนาะ ประมาณนี้ครับผู้ชมอัปเดตใหม่น่าจะเป็นอัปเดต20เนาะ เจอกันครับบ๊ายบาย